จังหวะนี้ ครับ คุณชื่ออะไรขอรับ ชื่อชื่ออะไรนะครับ อัจฉริยาค่ะ อัจฉริยาชื่นใจใช่ไหมครับ นะครับจะประกาศชื่อที่เพจรถโรงเรียนหกโมงเย็นวันที่เก้าอย่าลืมเข้าไปดูนะครับ
เขียว
ครับบ๊ายบายนะ
กะปิกัด
กูกัดแล้วเมื่อกี้ไงไม่เห็นเหรอ
เซอร์ไพรส์วันเกิดหน่อยได้ไหมพรุ่งนี้
ที่ไหน
ที่ตึกได้ไหม
ได้
มาหาหน่อย
จะมาเซอร์ไพรส์ฉันเหรอ
ไม่มีใครมาหรอกใครจะมา
ปวดฉี่
การเอาให้ของขวัญยัง
ยัง
ตอนนี้ ร้องยัง อธิษฐานหน่อย
อธิษฐานแล้ว
อ๋อ
หนึ่งสองสาม ครับ
Happy birthday นะคะ
เดียวดาย ถ้าเธอเป็นรถยนต์ท้องถนนก็คือฉันหากเธอเป็นพระจันทร์แน่นอนฉันต้องเป็นดาว จะอยู่เคียงข้างเธอไม่ให้เธอเหน็บ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday นะคะ อุ้ยขอของขวัญเลยเหรอ
Happy birthday to you ครับพี่ท็อป เอ้ยไม่พี่กันครับพี่กันสุขสันต์วันเกิดนะครับ พี่กันไม่สนใจน้อง
ขอบคุณนะครับ
น่ารักว่ะ ไม่โกรธแต่ครับ